สวัสดีค่ะ KNCraZy นะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่เกม Cooking Mama นั่นเองนะคะ ไม่รู้นึกยังไงถึงจะอยากเล่นน่ะ เออ ไปเล่นกันเลยดีกว่า อันนี้ต้องทำอะไรอ่ะ โอ้ ต้อง ต้อง ต้องทำไก่ อันนี้ทำอะไรอ่ะ ถอนขนสินะ อ่า ถอนขน ถอนขน ถอน ถอนขน ถอนขน ถอน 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 โห มือไวมาก ไอ้ยะ เสร็จแล้วฮะ โอ้โห ใช้เวลาเป็น สามสิบเจ็ด วินาที มา ต่อไปทำอะไร ทำอะไรอ่ะ เออ เออ หลุด หลุด อะไรเนี่ย เอาเครื่องในออกมาฮะ เอาเครื่องในออกมาจาก อืม หัวใจ หมดยัง โอเค หมดแล้ว โอเคค่ะ ต่อไปกันเลยดีกว่า อันนี้ทำอะไรอ่ะ คอมพิวต์แล้วเหรอ ว้าว เราได้ตัวไก่ที่โอเคแล้ว พร้อมสำหรับการไปทำอาหาร ต่อไปให้เราทำอะไรเนี่ย มันคืออะไรเยอะ อะไรเยอะ อ๋อ ตอกไข่ ปุก อ๋อ เลือด เลือดไหล ปุก อ่า ปุก โอ้ย ปุกสิ เออ ปุก ปุกสิ ปะ เออ เลือดไหล <laughs> โอ้โห โหดร้ายมาก ตอกไข่แล้วเลือดไหลเนี่ย อันนี้ทำอะไร อ๋อ คนๆ เอาวัตถุดิบมาคนๆ อะไรต่อ เนย ใส่เนยเข้าไปนะคะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เป็นผงๆ แล้วก็อะไรไม่รู้ คน คนดิ เออ คน คนแล้ว อ่า โอเค หู เกือบไม่ทันเวลานะคะ โห การเล่นเกม Cooking Mama นี่คือต้องทำตามเวลามากๆเลยนะ อันนี้ทำอะไรอ่ะ โอ้โห ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป อืม อ้วน กินอะไรมาเนี่ย ทำไมไก่อ้วนเงี้ย เอาล่วง ยัดเข้าไป ยัด ยัด ยัดเข้าไป อืม เสร็จแล้ว <laughs> บ้า เย่ อันนี้ทำอะไร หั่นคอไก่เหรอ อืม คอไก่จงขาด หั่น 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 เออ โอเค เรียบร้อยฮะ โอ้โห อ๋อ แล้วทำไปต่อ โอ้โห อันนี้คือเสร็จแล้ว เอาไปเวฟใช่ไหม อ่ะ ออน โห อืม เกือบไม่ทัน โอเคนะคะ โอ้โห มันดูเป็นไก่ที่ดูแบบ เออ ใครกินแบบฝีมือขวัญนี่แบบสุดยอดมากเลยนะคะ <laughs> ใครกินต้องแบบยกนิ้วยกนิ้วโป้งตีนให้อะไรประมาณนี้ <laughs> อ่ะ ต่อไปนะคะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย หั่นคอไก่เหรอ โอ้ my god ฉันไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะ โห หั่นต่ออีก โอ้ย หั่นลง เร็ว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  เร็ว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 โอ้ย หั่นด้วยเหรอ โอ้ แต่ว่าขันหั่นไม่ครบสามเทนน่ะ ทำไรอ่ะ เปิดไฟ เอาเนยเข้าไปใส่ เอาเนยเข้าไปใส่ เอานี้เข้าไปใส่ เอานี้เข้าไปใส่ อันนี้เข้าไปใส่ เหมือนผัด เหมือนต้มเครื่องในยังไงอย่างนั้นน่ะ เอา อ่ะ สุกยัง สามรอบ ได้ยัง เฮ้ย มันจะไหม้วะเนี่ย <chuckles> อ๋อ ไม่ไหม้ โอเค โอเค อ๋อ ทำอะไรอีกอะ อ๋อ ให้ออก คือพวกนี้ไม่จำเป็นอะ มัน มันเกะกะ <chuckles> ออกไป เฮ้ย อะไรของมันวะ มันเป็นอาหารที่แปลกประหลาดมากเลย โอ้โห เสร็จแล้วค่ะเมนูแรกนะคะ ไก่มหัศจรรย์ลอยได้ ไม่ใช่ละ อุ้ย อันนี้เมนูนี้ค่อยน่ากินหน่อยโธ่ นี่ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ขยำ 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 โห กลายเป็นผงฟูแล้วตอนนี้ ว้า เรียบร้อย อะไรต่อ โอ้ น่ากินน่ะ เมนูนี้ เมนูนี้ค่อยน่ากินน่ะ แต่เมนูแรกนี่มันอะไรแวะ เงี้ย อันนี้เป็นการเหมือนปั้น ให้มันเกิดรูปร่างอะ เฮ้ย เอาดิ เอาดิ โอ้ว่ะ โอเคนะฮะ ว้าว better is the mama ว้าว อันนี้ทำอะไร อ๋อ ให้พ่น โอเค พ่นไป อุ้ย Better than mama โอเค ต่อไปนะคะ ก็ทำการเวฟ on ดู โอเค เรียบร้อย ไงต่อเออ โอเค หู อาหารตอนนี้น่ากินมากเลยนะคะ ว้าว สุดยอด ไอ้ยะ ชนะเราใช่ไหมเนี่ย หรือว่าไง ว้าว จบแล้วนะคะ กับการเล่นเกม Cooking Mama นะคะ หน้าเว็บนั่นเองนะคะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะ ว่าตอนต่อไปขวัญจะไปเล่นเกมอะไรกันดีกว่านะคะ